บางทีเราได้ bone blossom ลูกใหญ่มาเนี่ยนะครับแต่ว่าราคามันเกินแสนล้านมันเกินล้านล้านไปเนี่ยแล้วไอ้พวกที่มันย่อว่า Q หรือว่าตัว T เนี่ยมันอ่านยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเข้าใจให้ง่ายๆแบบเบื้องต้นนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับถ้าเกิดกดติดตามแล้วคุณอาจจะได้เป็นเจ้าของ kitsune ตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะผมอาจจะมอบให้คนที่กดติดตามเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับก็คือค่าเงิน shackle ใน Grow a Garden ของผมเลยนี่แหละอ่ะถ้าขึ้นต้นอย่างนี้นะครับนะอันนี้เป็น เก้าพัน ล้าน แล้วต่อไปเนี่ยก็จะ up ไปเป็นหมื่นล้านนะครับต่อไปให้เป็นแสนล้านอ่ะซึ่งอันเนี้ยหลายคนเข้าใจง่ายอยู่แล้วถ้ามันเพิ่มมาเป็น ห้า ก็คือ ห้า ล้านล้านนะครับถ้าเป็นตัวย่อเนี่ยก็จะอ่านว่า ห้า T นะครับหรือว่า ห้า trillion แล้วขยับขึ้นมาอีกก็จะอ่านว่า สามสิบห้า ล้านล้านนะครับนะหรือว่าถ้าเป็นตัวย่อนะครับนะจะเรียกว่า สามสิบห้า T หรือว่า สามสิบห้า trillion trillion เนี่ยมันจะแปลว่าล้านล้านอ่ะถ้าขยับขึ้นมาอีกนะอย่างนี้อ่ะสมมติอันนี้นะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ใช่ไหมก็อ่านว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านล้านนะครับนะถ้าเป็นตัวย่อก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า T ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า trillion หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านล้านนั่นเองนะครับผมต่อมาขยับละเปลี่ยนละนะครับนะ trillion เนี่ยก็คือมันจะสิ้นสุดแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านล้าน ถ้าเกิดจะขยับไปเพิ่มเนี่ยก็จะเป็นตัว Q แล้วตัว Q เนี่ยย่อมาจากว่า quadrillion นะครับถ้าอ่านเนี่ยของผมเนี่ยสมมตินะผมมีสี่ quadrillion ใช่ไหมผมก็จะอ่านว่า สี่พัน ล้านล้านนะครับหรือเรียกว่า สี่ ล้าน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  ลงท้ายด้วยคำว่าล้านล้านสี่รอบนะครับอันนี้คือ quadrillion ถ้าจะเรียกแบบให้มันง่ายๆนะครับแบบภาษาไทยเราก็เรียกว่า สี่พัน ล้านล้านนะครับนะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเข้าใจเบื้องต้นนะครับผมไม่ใช่คนเก่งคณิตศาสตร์หรือว่าเก่งภาษาอังกฤษแบบเวอร์วังขนาดนั้นนะครับนะก็ผมมาอธิบายให้น้องๆหนูๆที่เล่น Grow a Garden เนี่ยเด็กเล็กๆเนี่ยนะครับได้เข้าใจแล้วก็อธิบายได้ง่ายขึ้นนะครับนะถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะแล้วก็แชร์บอกต่อๆกันนะครับและถ้าสนใจสัตว์เลี้ยงราคาถูกได้เร็วต้องไปจัดกันที่ Nemo Shop นะครับแล้วใครที่กำลังมองหาการฟาร์มเวลสัตว์เลี้ยงเนี่ยที่ Nemo Shop ก็มีให้จัดเช่นกันนะครับ